ไปถ่ายกับพี่เนทไป
พูดถึงแล้ว เดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วค่ะ ทั้งค่าคอนโดค่าน้ำมูกน้ำมัน ตอนนี้ก็หาเงินช่วยพ่ออยู่สองทางค่ะ ให้ลูกให้หลานเด้อ อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่เป็นไรก็เหมือนกันก็จะเป็นกล่องนี้หรือว่าจะซื้อเสื้อนะคะ ก็ให้ได้ทั้งสองทางค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
โอ้โห ฟูฟ่องมาก ฟูฟ่องมากเลยนะคะ
มาแบบงงๆมาแบบงง
อุ้ยอะไรเนี่ย
ได้ยัง
ๆอ่ะถ่ายรูปกันนะ
แมสเหรอ
รอเด็กก่อนรอเด็กก่อน
เฮ้ยยิ้มด้วยน่ารักอ่ะ
อย่างนี้แหละ
โอ
ถ้าเจอได้ยิ้ม
้
พี่มี่ขา
ถ้าไม่เจอไม่ได้ยิ้ม
พี่มี่ขา
อุ่นนะพอ
เอาคน
เดี๋ยวให้พี่เนทบอกพี่เนทขอพี่
มองกล้องปุ๊บรู้เลยว่าต้องยิ้มอ่ะ เป็นออโต้เลย
กล้องนี้นะคะพี่มี่ขา
พี่มี่ขา
กล้องหายไปไหนอะลูก
พี่มี่ขา
พี่มี่ขา
เขาถ่ายเองเหรอ
สองสาม
เดี๋ยว นิดนึง
พี่มี่มองกล้องนี้นะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยนี่เห็นไหมพอเวลากล้องมาเขารู้เขาจะยิ้ม
เออใช่พอกล้องมายิ้มอ่ะ
หนึ่งสอง ชูสองนิ้วสองนิ้วแล้วสองนิ้ว
หอยเท้าเน็ตดูน้อง
อันนี้เอลี่สอนหรือเปล่าคะ
หอยเท้า
คอยเท้าเหรอคะ
น้องเอลี่สอนไหมคะ
อุ้ยให้พี่เนทเหรอ ให้หรือเปล่า ให้พี่อุ้ยขอบคุณค่ะ
โชว์
จริงอ่ะ
พี่เนทโชว์พี่เนทโชว์หน่อย
งง
อย่าเพิ่งมาถ่ายรูปไปนะว่าให้พี่เนทอ่ะพี่มี่ถือมอบรับมอบ
รับมอบ
หนึ่งสอง
นี่พอเห็นกล้องยิ้มปั๊บเลย
เย้ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มันจะลงเอง
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็น่าลงเองโดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
พิมมี่
ฉีดโบท็อกมา
พิมมี่
งง
พิมมี่
เขางง
เพราะว่าน้อง
ยิ้มดิ
พอเห็นกล้องปุ๊บ
อ่ะเร็วเร็วยิ้มก่อนเร็ว
เฮ้ย
ไม่
iPhone 5 ใช่ไหมคะ
5S
เนี่ยใส่ไม่ได้ใช่ไหมเอาไม้พี่มา
อ๋อ 5 ไม่ได้นะต้อง 5S อ๋อ 5S
พี่เนทเอาไว้ตรงหน้าอกเลยดิ
เอาไว้ตรงหน้าอก พี่ปอ
คืออะไรพี่ปอเอาไว้ตรงหน้าอก
ทำไมต้องไว้ตรงหน้าอกวะ
มันไม่เห็นตุ๊กตา
น่ารักอ่ะ
สุด